สวัสดีครับเมนูไม่ง้อน้ำมันมาแล้วเนาะ วันนี้ผมจะมาทำ ชะอมผัดปลาคลาว คั่วกลิ้ง ไม่ง้อน้ำมันเดี๋ยวมาดูกันก่อนอื่นเลย ต้มน้ำให้เดือดต้มลวกปลาคาวก่อนเพราะเราไม่ได้ใช้น้ำมันเนาะ อ่าโอเคเช่นเคยครับใส่กระทะให้ร้อนแล้วก็ใส่น้ำลงไป ถ้ามีน้ำสต๊อกก็ใส่น้ำสต๊อกนะถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรครับใส่น้ำเปล่า แล้วก็ ใส่กระเทียมที่โขลกแล้วพร้อมเปลือกนะผมชอบพร้อมเปลือกเพราะมันหอม มันจะหอมกว่าที่แกะเปลือกละ แล้วก็ใส่พริกลงไป ตามพอหยาบๆเนาะพริกอ่ะเราไปคั่วหน่อยนิดนึง แล้วก็ใส่ปลาขาว ลงไป เป็นปลาธรรมชาติเนาะไม่มีเคมีผมชอบ อะไรที่เป็นธรรมชาตินะครับ ไม่ต้องกลัวเรื่องเคมีเนาะ ไม่ต้องเจอสารเร่งไม่ต้องเจอสารเคมีอะไรต่างๆอ่าอันนี้เป็นปลาธรรมชาติ แล้วก็ใส่ชะอมลงไป โอเคเรียบร้อยแล้วทีนี้ก็ปรุงรสตามใจชอบเนาะ ที่ขาดไม่ได้คือน้ำมันหอย ทอดปลาเขียวนิดนึง โอเค จริงๆแล้วแค่นี้ก็อร่อยแล้วนะแต่ ก็เลยลองมาใส่คั่วกลิ้งดู เพราะว่าวันนั้นลองทำอย่างอื่นใส่คั่วกลิ้งก็อร่อยดีเหมือนกัน ก็เลยลองมาทำให้เพื่อนๆดู ถ้าชอบเผ็ดมากก็ใส่มากเนาะ เผ็ดน้อยก็ใส่น้อย โอเค ตามนี้ ก็คลุกให้ทั่ว มันจะมันจะได้กลิ่นอายของคั่วกลิ้งเนาะ อืม ก็ชะอม ก็เมนูที่ต้องการใครต้องการลดน้ำหนัก นี้ก็เหมาะเลย เพราะปลาขาวขีดหนึ่งก็มีโปรตีน ยี่สิบสอง กรัมเหมือนกัน โอเค เรียบร้อยแล้วครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ เมนูไม่ง้อน้ำมันนะครับ สวัสดีครับ ขอให้มีความสุขกับการทำอาหารไม่ ไม่ง้อน้ำมันนะครับ สวัสดีครับ